รถเลยนะคะ
ไปเลยขี่เลยขี่เลย
เดี๋ยวดูทางไอพี่เดี๋ยวไม่ได้
ไอเพียรพอเพียรเพียรไอเพียรพอ
ไอ ไอเวียนแม่ตาเห็นแต่เดี๋ยวไปไปพี่
เพียรลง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 ไปข้างลง
คุณแม่มาแล้วนะคะตายกันแน่เลยค่ะ รับค่ะกูนี่นะคะเป็นทางที่ว่าเราขับมานะ บุกเบิด นี่นะคะเป็นทางที่เรามากันนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่แม่แล้ว
พอแล้ว
อันนี้นะคะ ตาคอขี้ก่อนตาสุดท้าย อ่าถึงโอ้ย ถึงบ้านกันแล้วค่ะ